เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเข้าใจว่าขณะนี้เนี่ยผู้โดยสารเนี่ยมีจำนวนมากนะครับและที่ข่าวที่พบก็คือว่า หลังเหตุการณ์โควิดแล้วเนี่ยนะครับมีปริมาณผู้โดยสารเยอะนะครับมีการติดขัดนะครับโดยเฉพาะยิ่งการเช็คอินเนี่ยนะครับ รวมทั้งเรื่องของปริมาณของ การบินนะครับที่ลงมายังสนามบิน Suvarnabhumi ความจุของสนามบินนะครับก็ขึ้นอยู่กับรันเวย์นะครับซึ่งเป็นทางวิ่งนะครับปัจจุบันนี้เนี่ย AOT ได้ดำเนินการก่อสร้างนะครับรันเวย์1 2นะครับ3นะครับซึ่ง3นี่ก็จะดำเนินการเสร็จแล้วนะครับก็จะเปิดภายในปีนี้นะครับแต่ในความสามารถทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะปูรันเวย์ที่4ได้นะครับซึ่งในประเด็นนี้เองเนี่ยจะทำให้เรามีความจุนะครับในการรองรับนะครับเที่ยวบินที่เข้ามาในประเทศไทย ผมเรียนว่าในกรณีของตัวสนามบิน Suvarnabhumi เนี่ยที่จะ ทำให้ traffic มันดีขึ้นนะครับโครงการรถไฟฟ้านะครับ3สนามบินเนี่ยมีความจำเป็นมากนะครับโดยเฉพาะยิ่ง Airport Link เนี่ยอาจจะมีการปรับปรุงนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มีการใช้มากขึ้นนะครับมันเป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะเช็คอินนะครับที่ตัวสถานีนะครับแล้วสามารถที่จะเดินเข้ามาใน terminal ได้ง่ายขึ้นนะครับประเด็นที่2เนี่ยอยากให้สนามบิน Suvarnabhumi นะครับ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยที่เป็น hub นะครับในการดำเนินการในอนาคตเนี่ยมีลักษณะการทำงานนะครับที่เป็น e-airport นะครับผมทราบมาว่าขณะนี้เนี่ยมีการเริ่มติดตั้งพวก biometric นะครับอย่างไรก็ตามเพื่อให้สอดคล้องกับ e-airport เนี่ย ผมคิดว่าสาระสำคัญคือการที่จะเช็คอินได้โดยอัตโนมัตินะครับปัจจุบันนี้ในหลายสนามบินเนี่ยไม่ได้ใช้กระดาษแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเช็คอินก็อาจจะเข้าไปนะครับที่เป็น digital file นะครับอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับเมื่อเช็คอินผ่านจุดแล้วเนี่ยสามารถที่จะเก็บข้อมูลได้ทั้งหมดนะครับว่ามีการเดินทางกี่ครั้งแล้วนะครับมีการใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับเป็น resource สำคัญมากที่สนามบินน่าจะทราบนะครับหลังจากที่ดำเนินการไปแล้วเนี่ยนะครับในระบบเนี่ยน่าจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า VR AR นะครับเป็น Virtual นะครับแล้วก็ AR นะครับซึ่งในลักษณะเช่นนี้เองเนี่ยจะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถที่จะทราบว่าตัวเองอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็จะเดินทางไปในตำแหน่งของร้านค้านะครับหรือเกตนะครับในระยะเวลาเท่าไหร่ ซึ่งจะสามารถดำเนินการจัดการนะครับตัวเองนะครับในการทำให้ สามารถเข้าไปนะครับในเกตแล้วก็เดินทางออกนอกประเทศนะครับหรือในทางกลับกันเนี่ยพอเข้าประเทศนะครับก็จะมีตำแหน่งอะไรต่างๆครบถ้วนนะครับประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ มีการรอคิวนะครับในการที่จะเช็คอินเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราใช้ลักษณะที่เป็นโลจิสติกนะครับเราสามารถที่จะจัดคิวได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นงานวิศวกรรมนะครับเป็นงานวิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถคำนวณได้นะครับว่าไอ้แถวรอคิวเนี่ยควรจะดำเนินการอย่างไรนะครับเพื่อทำให้คนเนี่ยสามารถผ่านเข้าไปได้อย่างไรก็ตามถ้าส่งเสริมร่วมกับลักษณะของดิจิทัล E-boarding pass นะครับรวมทั้ง biometric เนี่ยสามารถที่จะทำร่วมกันนะครับแล้วก็จะทำให้การแออัดเนี่ยลดน้อยลงนะครับ ในประเด็นที่สำคัญอีกอันคือสนามบินเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้งานได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ AI นะครับเข้าไปตรวจสภาพของรันเวย์นะครับการตรวจสภาพของรันเวย์เนี่ยจะทำให้ฝ่ายที่ดูแลบำรุงรักษาอาคารนะครับรวมทั้งลานบินต่างๆเนี่ยเข้าไปดำเนินการได้รวดเร็วนะครับไม่รอให้มีการซ่อมขนาดใหญ่ซึ่งจำเป็นจะต้องปิด ตัวรันเวย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายๆสภาพเนี่ยนะครับนอกจากการใช้อาคารแล้วการบำรุงรักษาก็เป็นสาระสำคัญนะครับในความเห็นของผมการพัฒนาท่าอากาศยานเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินนะครับในภูมิภาคนี้และในโลกในอนาคตครับ